นี่ บ้านเรามีประเพณีของอีสานของจัง ตามประเพณีของบ้านท่าเสียนะคะ ก็จะมีปริวาสกรรม คนในหมู่บ้านกำลังเอาอาหารเอา นี่มาเพลนะคะ พระเดี๋ยวพระก็จะมาออกมา
หอมปลาร้าจังเลย ปลาแหลกบองนะสิ
พิจารณาอาหารนะคะ นี่คือพวกแม่บ้านนะคะพากันทำกับข้าวมาคนละหม้อสองหม้อ ดูไปนะคะ นี่มันคือประเพณีของเราค่ะ
ใส่สองขา
เนี่ย วัดสว่างอารมณ์
นั่นไงนั่นไง
ใส่ใส่ดอกเขา
เดียวคือกัน
เขาเขาสิใส่ใส่
หน่วยนี่นะไก่แม่
อันนั้นเขาเจ้า
แม่นบอก
อันนี้เหนียว
เนี่ยคนนี้เอ๊ะ เหนียว เอามันเตาได้อยู่นะมันบ่อยจับสิ
เป็นประเพณีอีสานของเรานะคะ เดี๋ยวเพลพระก็จะมารับพิจารณาอาหารนะคะ ตอนนี้เรากำลังพากันจัดค่ะ พาเดินดูนะคะ แกงหน่อไม้เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง นี่บองปลาแดก นี่ต้มผักกาดใส่กระดูกหมู ต้มไส้ แกงขี้เหล็ก นี่ค่ะ อันนี้บรรดาของแห้งนะคะ นี่บรรดาของแห้งค่ะ นะคะนี่ มาก็คือขนม มีกล้วยมีผลไม้มีขนมนะคะ พระประมาณ50กว่าองค์ เพราะว่าจัดงานใหญ่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าพวกเราต้องรักษาระยะห่าง เขาจะตั้งเป็นสองแถวค่ะ โน่นอีกแถวหนึ่ง นี่ค่ะ นี่คืออสมดีเด่นนะคะ
ค่ะ
ผู้ใดเฮ็ดไข่
หมอหน่อยตู้ใส่
ไข่
แต่หมอใหญ่
ลูกเคย
ปากการุ่น
แขกเหลือก็จะมาโน่นนะคะ เพราะว่าที่นี่ วัดที่นี่เป็นวัดที่ อุดมสมบูรณ์มากนะคะ นะคะ เพราะว่าที่นี่เขาจะมีงานบ่อยๆ จัดงานบ่อยๆ
นี่ ไปเทไปแห่งห้อง นี่ตัวนั้นอยู่บ่ นี่ เออ บ่แม่นมีไข่ มันบ่แม่นนี่มันแม่น
กันได้ นะ กันคุยกันได้ นะ ลำไส้หนักใจจะกินหยังบ่มาบ่เลือกบ่พิจารณาบ่ ตาบ่เบิ่งบ่ใจบ่พิจารณาจิตบ่คิดบ่ บ่เห็นตองบ่ถูกโรคถูกภัยยัดเข้ามาอยู่ เป็นจั่งซั้น นะ ต้องสิเถียงกัน อันนั้น ไปมีเมื่อวัดแล้วมีพวก
ไม่บรรยายนะคะ ให้ดูเอา
ครับอะไรก็มาไว้ก็ปลูกเองไปที่ลงไว้เป็นสองสาม
นี่ปริวาสเล็กๆนะ ถ้าปริวาสใหญ่เยอะกว่านี้เยอะ
ต้นไผ่
เฮ็ดจังไดนี่ให้พับบ่
ต้นดูต้นเงินต้องตักเอามาครับ
มันเนี่ย มันแล้วฮะ
ปลูก
อันนี้มันเนี่ยคนละคู่คนละต้น
ต้นตะเคียนเนาะเป็นต้นไม้ตะเคียนมาปลูก ถ้ามันดินก็มันเย็น ดินเย็นหากบ่เดินเนี่ยครับ ต้นไม้เขาผมเรียนมา พยายามปีนี้ครับ พยายามที่เฮ็ด